หกสิบสาม ในที่นี้ขนาดสายฟ้า เอ้า ที่ตรงไหน มันเริ่มจากไหน จุดนี้เลยปะ จากจุดเริ่มต้นเลย แสดงว่าอะไร สูตรง่ายๆเลย อันนี้กระแสตรง เพราะมันเป็นเส้นยาวกับเส้นสั้น อันนี้คืออะไรนะ สูตรคือ V เท่า ไอ อาร์ แน่นอน V เรารู้ สิบสอง I คือสิ่งที่โจทย์ถามหา R พักไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปหา R ก่อน R ในที่นี้น้องๆจะเจอว่าอะไร เส้นนี้อนุกรมปะ รวมกันได้ หก โอห์ม คำถามต่อมาพี่ตรงนี้เจอทางแยกปะ เจอทางแยกปะ เจอทางแยก เพราะฉะนั้นพี่ทำไง ทางแยกตรงนี้ขนานกันปะ ขนานกัน อย่าพึ่งนะ ก่อนที่จะขนานอย่าพึ่งนะ แต่แต่ละเส้นที่มันขนานกันมันมีอนุกรมย่อยอยู่ข้างในก็ต้องเป็นเท่าไหร่ หก
หก
หก หกปะ สูตรลัดที่พี่เคยสอน
หก
ขนานสามเส้น ขนานสามเส้นที่เท่ากันทำไงนะ
หกการหารสาม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ผลคูณส่วนผลบวก
ผลคูณของส่วนผลบวกนั่นคือใช้ได้เฉพาะสองคู่สองตัว แต่ถ้าสามคู่ทำไง สามคู่ขึ้นไปที่เท่ากัน R รวม
เท่ากัน หารสอง
ส่วนด้วยจำนวนเส้นทั้งหมดมีกี่เส้น สามเส้น เท่ากับสองโอห์ม ใช้อย่างนี้ได้เลย
ไม่ใช่อ๋อผมอาจจะบอกพี่ผิดไป R รวม
R รวมหมายถึงว่ารวมรวมแต่ละเส้นของเนี่ยมันเท่ากันคือหก ทั้งหมดนะหารด้วยจำนวนเส้นจำนวนเส้นของเรามีทั้งหมดกี่เส้นสามเส้นที่เท่ากันหารเลยนะครับแต่ถ้าใครไม่แม่นจำไม่ได้ใช้งี้เลย ขนาดเนาะหนึ่งส่วน r รวมเท่าหนึ่งส่วนหกบวกด้วยเลยนะหนึ่งส่วนหกบวกด้วยหนึ่งส่วนหกได้เหมือนกันส่วนเท่ากันแล้ว ได้เป็นอืมเท่าไหร่วะสามส่วนหกตัดได้เหลือหนึ่งส่วนสอง คูณไขว้ก็เลยได้เป็นสองเท่ากับ r รวม โอเคอันนี้ก็คือเช่นเดียวกันและพี่ก็เอาสองมาแทนต่อได้เลย i ของพี่ก็ได้ละคูณอยู่ย้ายข้างกันเป็นหารครับ ตอบทันทีหกแอมแปร์ เอ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่หกแป๊บนึง ลืมตกท้ายนี้ไป รีบเกิน ตรงนี้ได้สองใช่ไหมข้างบนตรงนี้ไม่ได้มารวม ต้องมารวมด้วย หกบวกสองโอเคครับ ได้เป็นแปด คูณอยู่ย้ายข้างกลายเป็น หารปะ i ก็เลยได้ เท่าไหร่อ่ะ สามส่วนสองก็เลยได้ หนึ่งจุดห้า แอมแปร์ คือคำตอบครับ
ใช่ตรงนี้เป็นสอง A นะพี่
อะไร
เนี่ยตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็นสอง A
ถ้าเป็นตอนเอก
หมายถึงข้อเมื่อกี้นะ
คลื่นแรง
เออใช่
มันก็เลย A ตรงด้านลมเป็นสอง A
เออถูกละใช่เมื่อกี้พี่ลืมเองเดี๋ยวกลับไปใหม่